สวัสดีค่ะ สรุปข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจประจำวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ โซชาผิดหวังแมนยูแค่บุกเจ๊าพาเลซโอเล่กุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าตนรู้สึกผิดหวังที่ทำได้แค่บุกไปเสมอคริสตัลพาเลซแบบจืดชืดศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพุธที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมา ถือเป็นเกมที่ทั้งสองทีมมีโอกาสลุ้นทำประตูไม่กี่ครั้งและสุดท้ายจบลงด้วยการเสมอกันไปแบบไร้สกอร์โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รั้งอันดับสองมีคะแนนเพิ่มเป็น ห้าสิบเอ็ด แต้ม จากการลงแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงถึง สิบสี่ แต้ม มันน่าผิดหวังเราเล่นกันแบบหลุดฟอร์ม ถ้าคุณเล่นไม่ออกคุณก็ไม่ชนะ และทีมอย่างพาเลซมักจะสร้างความยากลำบากให้กับคุณได้เสมอ ช่วงครึ่งหลังเราเล่นกันไม่ออกเลย เราทำบอลเสียบ่อย ช่วงครึ่งแรกเรามีโอกาสแต่ก็ปล่อยหลุดมือ และนี่แหละคือเกมที่คุณได้รับแกรี่ผิดหวังแข้งผีสุดห่วยเกมเสมอพาเลซ แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยสุดผิดหวังกับผลงานของแข้งรุ่นน้องในเกมที่บุกเสมอกับคริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา แกรี่เนวิลกล่าวว่ายูไนเต็ดดูเชื่องช้าเกินไปและภาษากายก็ดูอ่อนล้ามากเหลือเกิน ผมคิดว่าพวกเขาจะยึดอันดับสองได้อย่างเหนียวแน่นด้วยการเก็บแต้มในถิ่นของคริสตัลพาเลซแต่ตอนนี้พวกเขามีเรื่องที่น่ากังวลนั่นก็คือลิเวอร์พูลและเชลซีที่แต้มกำลังตามมาคงคิดว่าพวกเขามีโอกาสที่ดีเลย มันไม่ใช่ค่ำคืนที่ดีสำหรับยูไนเต็ดมันไม่สำคัญว่าใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบแต่คุณไม่ควรเล่นได้น่าเบื่อแบบนี้ โซชาแจงเหตุไร้เงา เด เค อาร์ เกมเจ๊าพาเลซหลังจากที่โอเล่กุนนาร์โซชาโดน เอ็ม ยู ที วี สื่อของสโมสรถามถึงเรื่องที่ เด เค อาร์ ไม่มีชื่อติดทีมในนัดล่าสุดแล้วโซชาก็ตอบเพียงสั้นๆว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัว ซึ่งเรื่องนี้ไม่สามารถตอบได้ โซชาเสริมว่าตนพอใจกับฟอร์มของเฮนเดอร์สันในเกมนี้มากๆ เขาเล่นได้สมกับเป็นผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บางครั้งคุณต้องคอยเล่นอย่างมีสมาธิให้เต็มที่ เขาเริ่มคุ้นเคยกับการลงเล่นให้เราแล้ว ผมอยากจะขอบใจเขาที่ทำให้เราได้หนึ่งแต้ม ไม่ใช่ทำให้เราต้องกลับบ้านแบบมือเปล่า แมนยูลิเวอร์พูลเห็นตรงกันไม่ปล่อยนักเตะไปเล่นทีมชาติ โอเล่กุนนาร์โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเจอร์เกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่รัฐบาลสหราชอาณาจักรบังคับให้ทุกคนต้องผ่านการกักตัว สิบ วัน หลังเดินทางกลับจากประเทศที่อยู่ในบัญชีพื้นที่สีแดง โดยไม่มีข้อยกเว้นให้กับนักกีฬาที่ต้องออกไปแข่งขันในต่างแดนทั้งนี้โปรตุเกสทุกชาติในทวีปอเมริกาใต้และบางประเทศทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาถูกจัดให้อยู่ในบัญชีพื้นที่สีแดงตามมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของเมืองผู้ดี ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นปัญหาระหว่างสโมสรกับนักเตะ หากถึงโปรแกรมทีมชาติตามปฏิทินฟีฟ่าในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ อย่างไรก็ตามเมื่อเดือนที่แล้วสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าได้อนุญาตให้สโมสรไม่จำเป็นต้องปล่อยผู้เล่นให้กลับมารับใช้ทีมชาติได้หากต้องกักตัวอย่างน้อย ห้า วันหรือมากกว่านั้นเมื่อเดินทางกลับสู่ต้นสังกัด โอเล่ กุนนาร์ โซลชาพูดถึงเรื่องนี้ล่าสุด มันไม่สมเหตุสมผลเลยถ้าต้องเสียผู้เล่นในทีมเพราะถูกกักตัวนาน สิบ วัน เพราะสโมสรเป็นคนจ่ายค่าจ้างให้นักเตะ ซึ่งฟีฟ่าเองก็เปิดโอกาสให้ไม่ต้องปล่อยตัวไปได้ ผมจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะปล่อยพวกเขากลับไปเล่นในประเทศที่อยู่ในบัญชีสีแดง ผมอยากให้บรูโน่พร้อมสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอไบรตัน รวมถึงรอบ แปด ทีมยูโรปาลีก และเกมลีกที่จะพบกับสเปอร์หลังหมดช่วงพักเบรกทีมชาติ สโคหนุนกรีลิชย้ายทีมพิสูจน์ตัวเอง แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัด ในฤดูกาลนี้ด้วยผลงาน หก ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ ไม่แปลกที่จะได้รับความสนใจจากหลายทีมดัง ซึ่งทางสโคชี้ว่าเจ้าตัวควรจะย้ายไปสู่ทีมที่ใหญ่กว่า ที่ต้องเล่นเพื่อชัยชนะในทุกสัปดาห์เพื่อยกระดับตัวเองขึ้นมา ผมรักชอบคนนี้แต่ถ้าเขาทำแบบนี้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล ซิตี้ เหล่าสโมสรระดับท็อปเขาจะยกระดับที่นั่นได้แน่ แอนดี้โคแนะผีจัดหอกบิ๊กเนมถ้าหวังแชมป์ลีก แอนดี้โคตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนะนำให้ทีมเก่าคิดว่าหากตั้งใจจะกลับไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้อีกครั้งจริงๆ ต้องกล้าลงทุนในตำแหน่งกองหน้าระดับพรีเมียม เพราะคนซึ่งมีอยู่ตอนนี้เวลาดีก็ดีสุดๆ เวลาร้ายก็ออกทะเลไปเลย ตัวอย่างชัดเจนเกมเสมอคริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ กองหน้าของปีศาจแดงเวลานี้มี สี่ คน คือ มาคัส แรชฟอร์ด อองโตนี่ มาร์ซิยาล เมสัน กรีนวูด และเอดิสัน คาวานี่ โดยมีเพียงเอดิสัน คาวานี่ที่จัดว่าคือหอกเป้าอาชีพ แต่ด้วยวัย สามสิบสี่ ปีนั้นอยู่ในช่วงขาลงแล้ว ส่วนคนอื่นๆจัดเป็นกองหน้ากึ่งตัวริมเส้น ผลงานก็มามาหายหาย ตำแหน่งนี้เองที่โคมองเป็นจุดอ่อนสำหรับทีมโอเล่ กุนนาร์ โซชา เพราะต่อให้พื้นฐานเกมป้องกันเหนียวแน่นแล้ว แต่กองหน้าไร้ประสิทธิภาพในเกมตื้อๆแบบนี้ ก็ยากที่จะปลดล็อกแชมป์ลีกแน่นอน แถมทั้งแอนดี้โคได้แนะนำทางออกง่ายๆ นั่นก็คือไปให้จัดหัวหอกตัวเก่งอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ หรือคิลิยัน เอ็มบัปเป้มาเลยจะดีกว่า ฮาแลนด์พร้อมซบ สามยักษ์พรีเมียร์ลีก ก่อนหน้านี้เชลซีถูกมองเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะได้ตัวฮาแลนด์ แต่ล่าสุดบิลระบุว่ายอดดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบ ปีไม่ได้มองเชลซีอยู่ในสายตา รวมถึงบาเยิร์นมิวนิกสโมสรคู่ปรับร่วมลีกของต้นสังกัดเจ้าตัว เชื่อกันว่าตอนนี้มี หก สโมสรที่มีโอกาสได้เซ็นสัญญากับฮาแลนด์ ซึ่งนั่นก็คือ สาม ยักษ์ใหญ่เมืองผู้ดีอย่าง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูล ส่วนที่เหลืออีก สาม สโมสรนั้นประกอบไปด้วย บาร์เซโลนา เรอัลมาดริด และยูเวนตุส สำหรับฤดูกาลนี้ฮาแลนด์ยังคงโชว์ฟอร์มได้สุดยอดโดยกระทุ้งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการลงเล่นให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์รวมทุกรายการ ยี่สิบเจ็ด นัด โซชาแจงเหตุปัดส่งดิยาโลบูพาเลซ ดิยาโลและโชล่าเชเรทิเร่มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองในเกมพบพาเลซ แต่ว่ากลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามในเกมที่โซชาส่งให้แดเนียลเจมส์และสกอตต์แม็กโทมิเนลงไปหวังประตูชัย เรามีมาคัสอยู่ในสนาม เมสันอยู่ในสนาม บรูโน่อยู่ในสนาม สกอตตี้ลงสนามมาเพื่อเป็นอีกแรงขับเคลื่อนในการทำประตู และเกือบมีโอกาสทันทีที่ลงสนาม เราส่งแดนลงไปเพื่อใช้ความเร็ว และกับคนที่อยู่ในสนามคือกลุ่มที่ยิงให้เรามากที่สุด แน่นอนว่าเรามีโชล่าและอามัด แต่แล้วก็มีคำถามว่าเราจะถอดใครกันล่ะ มันทำให้ผมลังเลในช่วง สิบ หรือ สิบห้า นาทีสุดท้าย แต่ผมรู้สึกว่าเมสัน บรูโน่ มาคัส พวกเขาสามารถมอบประตูให้กับเรา สกอตและแดนต่างมีโอกาสเมื่อได้ลงมา มาติชชี้ผีควรบุกให้ดุดันกว่านี้ เนมันยามาติชกองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าทีมของพวกเขาควรจะเปิดเกมรุกสร้างความกดดันใส่คริสตัลพาเลซให้ได้ดีกว่านี้ มาติชกล่าวว่าพาเลซมาเล่นเกมรับแบบแข็งแกร่ง พวกเขารอโอกาสของตัวเองและก็มีจังหวะที่จะทำให้ชนะได้ เราควรทำได้ดีกว่านี้ เราควรเสี่ยงมากขึ้น ในจังหวะเปิดเกมรุกเพื่อสร้างโอกาสให้มากกว่านี้ เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราจะต้องเอาชนะในเกมแบบนี้ให้ได้ ในวันอาทิตย์เรามีเกมใหญ่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้รออยู่ ซึ่งเราจะต้องมีสมาธิในเกมนั้น เมื่อเราไม่ชนะเราค่อนข้างจะหงุดหงิด ความรู้สึกในห้องแต่งตัวตอนนี้ไม่ได้ดีเลย ถ้าหากเรามีแง่ดีให้พูดถึงในเกมนี้ มันก็แค่คลีนชีทเท่านั้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ